สวัสดีครับ วันนี้เราจะพบกับ Channel PZ Game ครับ วันนี้เรามาเล่นเกม <laughs> CM กันนะ Championship Manager Manager นะครับศูนย์ปี ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ซึ่งผมไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกอะไร แพทอะไรมันมาเลยคือเดิมๆมานะ ของเกมที่มาจากแผ่นเลยนะครับ ก็ เราเล่น Real Madrid นะครับ Real Madrid นั่นเอง <laughs> เล่นมาถึงปี สองพันสิบเอ็ด แล้ว มาดูว่า เออตอนนี้เราเล่นไป สิบหก นัด มี สี่สิบเอ็ด แต้ม ชนะ สิบสาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ สี่สิบเก้า ยิง สิบเก้า เสีย สิบสอง เอ่อ เราเล่นตั้งแต่ เริ่มปีนู้นเลยแหละ แล้วก็ได้แชมป์มารวด คือ CM มันไม่ได้ยากอะไรมาก <laughs> ถ้าเล่นไปนานๆมันก็จะโอเค เล่นได้ ค่อนข้างเทพเลย เอ่อ มาดู Champions Cup ก็คือ UEFA Champions League นะครับ เราได้แชมป์มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปีติด แต่ปีที่แล้วเนี่ยแพ้ พี เอส วี ไอโอเฟนไปนะ เดี๋ยวแพ้เท่าไหร่ไปเช็คให้ แพ้ไป ของปีที่แล้ว อ่ะ แพ้ไป สองหนึ่ง อืม ราอูยิงก่อน แล้วก็โดนยิงสอง แล้วมาโดนยิงนาทีที่ แปดสิบ จากมาร์ทฟอร์มเมลนะครับ มา ที่บอลถ้วยอื่นมั่ง มีถ้วยอะไรบ้างอะของสเปนจำไม่ได้ มีถ้วยบอลซุปเปอร์คัพเนี่ยแหละ อ่า สเปนิชคัพ โคปาเดเรเนี่ยแหละนะครับ อืม ก็ปีที่แล้วนี่ไม่ได้เลยเลย <laughs> ปีที่แล้วนี่ ค่อนข้างแย่ครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ปีติดได้แชมป์ ส่วนอีกแชมป์หนึ่งเป็นน่าจะคล้ายๆ Community Shield ของอังกฤษนะครับ เป็น เป็นบอลถ้วยเปิดฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ย ก็ Spanish Super Cup นะ Super Cup นะ เนี่ยครับ สองนัด ชนะเตเนริเฟ่ รวมสกอร์ เจ็ดสอง นะครับ เรามาดูแชมป์ดีกว่า แชมป์ อืม แชมป์รวดมาตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับ หก สมัยติด มารู้จักกับตัวนักเตะกันบ้าง ของทีมผมที่ซื้อเข้ามานี่ก็ นี่ อีเค คาซินยาส สัญญาใกล้หมดแล้วมันไม่ค่อยป้องกันสัญญาให้ ถ้าเกิดเป็นคนอื่นได้ฉกได้เนี่ย อีกสองปีหมดสัญญา ค่าตัว ยี่สิบสอง ล้าน ค่าตัวประเมินนะครับ แต่ราคาของเขาอะ อืม ฟอร์ม สิบหก นัด โดนยิง สิบสอง ลูก เยอะเหมือนกัน <laughs> คลีนชีท เก้า นัด อืม โอเค ในประตูสำรอง มูราโด ตัวนี้มาจาก บิลเบาครับ ได้มาฟรีจากบิลเบา กาสเปอร์ชไมเคิล เพิ่งปัจจุบันอยู่เลสเตอร์ซิตี้นะ แต่ในเกมเนี่ย เอามาจากแมนซีอ่ะ ก็ได้ลงอยู่บ้าง ปีนี้ก็ได้ลงอยู่ แต่ในลีกไม่ได้ลงเลย <laughs> กาซินยัสยังได้ลงอยู่ แบ็คขวา อ่า มีแดเนียล อัลเวส นี่ครับ แดเนียลเนี่ย แดเนียล อัลเวส ดาซิลวา แดเนียล อัลเวส ของบาซ่า ปัจจุบันอยู่ยูเว่นะครับ อืม พลังก็โอเคครับ ครอสบอล ครองบอล จบสกอร์ ยิงไกล เทคนิคดี ตัดสินใจดี ความเร็ว ความคล่องตัว balance ดี balance โอเค แต่กระโดดไม่เท่าไหร่ ถือว่าเป็นกองหลัง เป็นแบ็คขวาที่ครบเครื่องคนหนึ่งครับ แต่ปีนี้ ปีนี้เล่นดีครับ เรตติ้ง แปดจุดสี่ เลย ในลีก แต่ยังไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้อะไรเลย สิบสอง นัด แอสซิสต์ไปสาม อีกคนนึงก็แบ็คขวาก็แอเรียล เอ้ย ไม่ใช่แอเรียลสิ ไม่ใช่คนนี้ เป็นเซอร์จิโอ ออเตกานะครับ เป็นนักเตะจากบาร์เซโลนา <laughs> ไปดึงมา ไปดึงมาได้ สามจุดห้า ล้านยูโรนะ อืม มันดีตรงนี้ครับเนี่ย marking ครับ mark ตัว ยี่สิบ tackling ก็เข้าสกัด ยี่สิบ positioning ยืนตำแหน่ง สิบหก เต็ม ยี่สิบ นะครับ ทั้งหมดมันจะเต็ม ยี่สิบ ถือว่าเป็นกองหลังที่ใช้ได้ครับ เล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์ฮาฟ เซนเตอร์แบ็กนั่นแหละ แกรี่ไลอัน อันนี้ตัวของอาร์เซนอลนะครับ ตัวนี้เทพครับ แนะนำเลยครับ ถ้าเล่นภาคนี้ ตัวนี้เทพมากครับ เล่นได้ทั้งซ้ายขวากลางเลยครับ เล่นแบ็คซ้าย แบ็คขวา แล้วก็เซนเตอร์แบ็คได้ครับ เล่นกองกลาง กองกลางตัวรับก็ได้นะ นี่ฮะ แต่ภาค แต่ปกติทุกเซฟถ้าเกิดที่ทีมไหนที่ตังค์ไม่เยอะ ถ้าผมเล่นแล้วตังค์ไม่เยอะ ผมจะซื้อแกรี่ไลอันมา มันแก้ขัดเลย เล่นได้ยาวๆแล้ว ไม่ต้องซื้อตัวอื่นก็ได้ มันเทพดี อีกตัวหนึ่ง เอ่อ นาธาน ผมอ่านชื่อไม่ค่อยออกแล้วตัวนี้ นาธานเดลาเย่นะ อ่านมันอย่างงี้เลย เดเล เดลาลี่ อะไรนี่ไง เนี่ยก็โอเคครับตัวนี้ได้มาจากแมนซิตี้นะ ถ้าจำไม่ผิด อ่า ใช่ แมนซิตี้ ไปฉกมา <laughs> เน้นฉกอย่างเดียวเลย Position Marking Tackling จัดว่าเป็นส่วนสำคัญของกองหลังอยู่แล้วนะ Stamina Jumping อะไรว่ากันไป Heading อ่ะ อยู่ใน Power ดีครับ พูดง่ายๆ พลังดีมาก มาดู จะดูเป็นแถบนี้ไหม หรือยังไงดูเป็นสลับสลับไปมา อ่า อีกตัวหนึ่งก็ อัน ออเตก้าดูแล้ว เกลเก้อะไรเนี่ย สักอย่างของเยอรมันได้มา จาก โซเซียแดดนะครับ ไปฉกมาจากเรือโซเซียแดด ไม่เชิงฉกหรอก ไปเซ็นมา ถ้านับก็ประมาณ ก็ตอนนั้นอายุสิบแปดก็ไม่เชิงฉกนะ ซื้อมาแหละ ก็ power ก็ยังไม่ ก็โอเคอยู่บ้าง แต่ยังไม่ถึงกับ power ดีมาก work rate นี่คือน่าจะเป็นความขยันนะ ทำงานหนัก work rate เนี่ย work rate เนี่ย สิบเก้า แต่เล่นดีครับ สิบสี่ นัดเนี่ย ตัวจริงเลยนะเนี่ย <laughs> ตัวจริงเลยในลีก สิบสี่ นัดเนี่ย ลีก สิบหก แข่ง สิบหก ลง สิบสี่ นี่ตัวจริงเลย Man of the Match สอง เนี่ย rating เนี่ย ตรงเนี้ย rating เฉลี่ย แปดจุดสี่ เลย พอๆกับ เวสแบ็กขวาเลย มาตัว บาสลีย์ครับ ไอตัวนี้ฟิลิปบาสลีย์ของแมนยูหรือเปล่า ใช่ แมนยู บาเลนเซียไปได้ฟรีมา ผมไปซื้อต่อมา หนึ่งจุดห้า ล้าน ก็โอเคอยู่นะ เรตติ้ง เจ็ดจุดสี่ ใบเหลือง ห้า ใบอะลง สิบเอ็ด นัด อืม กินใบเหลืองเยอะเกินกัน ใบแดงอีกหนึ่ง <laughs> เป็นเซนเตอร์ฮาฟและเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ ไอสิ่งที่กองหลังควรมีก็มีอยู่ครับ แต่ jumping น้อยไปหน่อย แต่ heading สิบเจ็ด ฮัวตาโด โคเซ่มาเดลฮัวตาโด อืม แต่ตัวนี้สำรองของสำรองเลยมั้ง ไปได้มาจาก บี อาร์ เอล ไม่มีอะไรมากตัวนี้ ริคาร์โด คาร์บันโย ตัวนี้รู้จักกันดีอยู่แล้ว เอามาจากปอร์โต้ฟรี เป็นอะไรสำรองชั้นดีของทีมครับ ตอนนี้อายุ สามสิบสาม แล้ว ก็ไม่นานคงจะต้องปล่อย และอีกอย่างก็ไม่ต่อสัญญาแล้วด้วย ผมเอามาต่อสัญญาเองอะมีทีมสนใจอยู่ น่าจะทีมน้องมั้ง น้องอะไร เออ น้องของฝรั่งเศส ลีกเอิง อีกตัวหนึ่ง แดเนียล ซูลิแวน แดเนียล ซูลิแวน ตัวนี้มัน ไม่น่าจะมีอยู่ในสารระบบนะ เพราะมัน สารระบบของ นักเตะปัจจุบัน เพราะว่า เนี่ยมันเกิดขึ้นมาปี สองพันเจ็ด สองพันแปด เนี่ย ของลีดไปซื้อมา แปดร้อยเค ไปซื้อหรือไปฉกไม่รู้ว่าไปซื้อหรือไปฉีกสัญญามาก็ไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว <laughs> เอามาเล่นนัด ก็โอเคอยู่นะ เรตติ้งรวม หกจุดเจ็ด เอ้ย เจ็ดจุดหกเจ็ด อืม ก็ถือว่าดีใช้ได้ครับ อีกตัวหนึ่งมาตินเทเลอร์ ตัวนี้น่าจะของนิวคาสเซิลหรือไง อ๋อ แบ็กเบิร์น แบ็กเบิร์นโรเวอร์ได้มาฟรีครับ ฉกมาตัวนี้ <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย ฉกมา สัญญาหมด น่าจะอย่างนั้น ใช่ ปีแรกๆก็ ตัวหลักแหละ ต่อมาแล้วก็มีตัวอื่นมาเข้ามาแซม นี่ก็กลายเป็นอะไรที่สำรองไว้ ปีหลังสุดที่เล่นนี่ก็ลงได้แค่หกนัด รวมสำรองก็เป็นสิบนัด ถือว่าน้อยครับ สตีเฟนเทเลอร์ตัวนี้เก่งนะครับ เก่งของนิวคาสเซิล เนี่ยครับ ได้มาฟรีเหมือนกัน ฉกมา ไม่ต้องอะไรมาก ฉกครับ ฉกอย่างเดียว <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ลงนะ แต่ power ดี แต่บางทีก็มันก็สู้ตัวอื่นไม่ได้ไง <laughs> อันนี้อ่านว่าอะไร ติมอูลิกครับ ทิมอูลิก เอ่อ นี่ก็ power โอเคเลยครับ วิ่งช้าไปหน่อยความคล่องตัวไม่ค่อยมี แต่เรตติ้งอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ลงน้อยครับ อายุยังน้อยอยู่ไม่ค่อยรีบปั้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าดูถ้าจะขายตอนนี้ก็คงไม่มีใครซื้อ โฮเซ่ หลุยส์ วิเซนเต้ บิเซนเต้ครับ อันนี้บาเลนเซียยืมไปครับ power ก็โอเคอยู่นะสำหรับกองกลางตัวรับแต่ก็ไม่เทพมาก สกอตเดวิสันตอนนี้กำลังตอนนี้เอาไปเก็บประสบการณ์กับเลบันเต้เลยครับ ให้ให้มีสนามลงเล่นเนี่ย เอ่อเรตติ้งยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ทั้งทั้งที่มันสมควรจะต้องเยอะกว่านี้นะ <laughs> ได้ลงตั้ง สิบแปด นัดอะ เนี่ย power โอเคเลยครับ ตรง mental เนี่ย ดีเลยครับ นี่ตรงนี้ก็โอเค หน้าปั้นครับ อายุ สิบแปด เอง เก็บไปเรื่อยๆ เดนิสันตอนนี้ น่าจะเป็นเดนิสันเดียวกับที่เคยอยู่อาร์เซนอลนะถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้ซื้อมาจากวิกตอเรียซิฟโกใช่ไหมไม่ใช่วิกตอเรียซิฟโกวิกตอเรียอะไรของบราซิลนี่แหละวิกตอเรีย อี ซี วิกตอเรียนะ ซื้อมาถ้าดูแล้ววิกตอเรียซื้อมาจากซาเปาโลเจ็ดล้านกว่าบวกตัวอื่นไปด้วยเนี่ย เราค่อนข้างซื้อมาถูกครับ แต่เรตติ้งก็ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไม <laughs> เขาถึงขายเราถูก เนี่ยเรตติ้ง หกจุดสามแปด เองอะ ถ้านักเตะได้ดี ต้อง เจ็ดจุดห้า ขึ้นนะ ถึงจะแบบนักเตะที่ โอเค ถ้า เจ็ดจุดห้า นี่คือกลางๆมาตรฐาน แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า เจ็ดจุดห้า ไปนี่ก็ไม่ค่อยดีครับ ฟอร์มไม่ดี บาเรโร เฟอร์นันโด บาเรโร ตัวนี้เป็นตัวที่ ได้มาจากนูมันเซีย ไม่น่ามีในสารระบบ นักเตะจริงๆ เพราะว่ามันเกิดมาที่ เกิดมาในปี สองพันหก สองพันเจ็ด นะ เอ่อ ซื้อมาปั้นเป็นปีกขวา แต่มันก็ไม่ค่อยสมกับเป็นปีกขวาเลย <laughs> ครอสบอลแค่เก้า เอ่อ ครองบอลแค่เก้า finish จบสกอร์ สิบสอง เนี่ย ยิงไกลก็ไม่ดี ทุ่มก็ไม่ดี อะไรก็ไม่ได้เลยครับ Penalty taking เอ่อ คือยิงลูกโทษ สิบหก set piece เจ็ด เทคนิคแค่เก้า <laughs> ค่อนข้างไม่รู้ไปได้มายังไง แต่ตอนนั้นอาจจะ เมื่อ สามสี่ปีที่แล้วอาจจะดูมีอนาคตก็เลยไปซื้อมาไปสอยมาสุดท้าย ก็ต้องปล่อยยืมไป ยังได้ลงเล่นสองนัดเนี่ย ฟอร์มไม่ดีเลย หก สองนัดลงกันหก <laughs> เรตติ้งแค่หก ฟรานซิสโก ฮาเวียร์ เครสโป ตัวนึงเป็นปีกขวาแล้วก็กองกลางนะ ตรงนี้ก็โอเคอยู่นะ แต่ก็ยังนั่นแหละ มันไม่ตอบโจทย์สำหรับ Real Madrid อะ <laughs> เรตติ้ง ดูจากฟอร์มเนี่ยก็โอเคนะ อ่า ดูจากสถิติเนี่ยก็คือยิงลงเล่น สิบเอ็ด นัด รวมสำรองเป็น สิบสี่ นัด ยิงสอง จ่ายห้า man of the match หนึ่ง เอ่อ พาสบอล เนี่ย พาสบอล สำเร็จ เปอร์เซ็นต์ ratio ของมันเนี่ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ tackling แต่เรตติ้งรวมเนี่ย เจ็ดจุดหก หกจุดเจ็ดเก้า เองอะ ซึ่งพอยืมไปให้เคเลสยืมไปเปรี้ยงเลยครับ <laughs> สิบเก้า นัดยิง หนึ่ง แอสซิสต์ถึง สิบสอง ห้า Man of the Match แล้วก็เรตติ้ง เจ็ดจุดหก ขึ้นมาพรวดๆเลย บางคนมันก็เหมาะกับทีมบางทีมบางทีมมันก็ไม่เหมาะกับเราไงประมาณนั้นนะครับ <laughs> ตัวต่อมาก็ ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรอะเซียงเซียงอะไรสักอย่างเนี่ยมิเกลเซียง อ่านไม่ถูกขออภัยนะครับ ตัวนี้เป็นปีกซ้ายอายุ ยี่สิบสาม ปีได้มาจากอาราเบส หกจุดห้า ล้านถือว่าราคาใช้ได้ครับแพง ซึ่งก็เล่นได้โอเคในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ตอบโจทย์ว่าจะเป็นตัวหลัก เรตติ้ง เจ็ดจุดสอง ตัวหนึ่งมานูเอล โมเรรา ตัวนี้โปรตุเกส อายุแค่ สิบเก้า เป็นปีกขวา ถ้าดูตามเรตติ้ง เจ็ดจุดสามหก ก็ยังถือว่ากลางๆ ต่ำกว่า เจ็ดจุดห้า แต่ไปดูที่สถิติมันเนี่ย ต้องมาดูหน้านี้ครับ ถึงจะรู้ว่ามันเป็นไง หน้า assist ที่ assist ไปสีนี่ assist เกมไหนบ้าง ก็ หนึ่ง สอง สองเกมนี้ assist แค่นั้น คือ เล่น แปด สำรอง หก assist หก นะครับ อืม ผลสถิติก็ดูดี power ก็ดูใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย ใช้ได้เลย cross ball อาจจะไม่ไม่ถึง สิบห้า แต่มันก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นได้ในอนาคต ครองบอล สิบห้า ก็โอเคเลย เทคนิค สิบสาม เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้อยู่ อายุ สิบเก้า ยังยังขึ้นได้อีกครับ มาตัวนี้ มานูเอล มิเกล อังเกล ซาราเบีย ตัวนี้ก็โอเค ตัวนี้ ดูจากฟอร์ม ยิง สาม แอสซิสต์ สาม จากการเล่น ห้า นัด เรตติ้ง เจ็ดจุดสี่ แต่ขี้เกียจ <laughs> work rate work rate เนี่ย เก้า อ่า ตอนนี้ตัวนี้ผมชอบมาก ตัวนี้คือถ้าเซฟไหนมีตัง แต่เล่นทีมไม่อ่อนเกินที่ว่าให้ตังมาน้อยๆเนี่ยจะซื้อทันทีครับตัวนี้ มอร์เทน สกัมพีเตอร์เซนนะครับ อดีตนักเตะของแบ็กเบิร์นโรเวอร์ ตัวนี้โหดมาก บอกตรงเซฟนี้เล่นดีครับ ซื้อมาจากทรอมโซนะ น่าจะอ่านชื่ออย่างนี้นะทีมทรอมโซเนี่ย ของนอร์เวย์ สองจุดสี่ ล้าน ดูสถิติ <laughs> ปีแรกลง สี่สิบ ยิง สิบสาม แอสซิสต์ สิบสาม สิบแปด สิบแปด สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบสาม เนี่ยครับ คือทั้งอาชีพการลงเล่นเนี่ย สามร้อยแปดสิบ นัด ตัวจริงสำรอง สิบเจ็ด ยิง หนึ่งร้อยหก ประตู แอสซิสต์ หนึ่งร้อยสามสิบหก ประตู เอ้ย เออ ใช่ แอสซิสต์ หนึ่งร้อยสามสิบหก ครั้ง แมนออฟเดอะแมตช์ สามสิบแปด ค่าเฉลี่ยของเรตติ้งอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ย ตัวนี้คุ้มครับ ซื้อมายังไงก็คุ้ม เล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกตรงกลางเลยนะ แบบตัวทำเกมอ่ะ แล้วก็ปีกซ้ายก็เล่นได้ เปิดบอลแม่นด้วย มง มงทำประตูก็ได้ด้วย ยิงฟรีคิกก็แม่นครับ ตัวนี้ ซื้อมาได้ครับ ถ้าจะเล่น เล่นภาคนี้นะ <laughs> อีกตัวหนึ่ง แต่ในนี้เป็นตัวสำรองผมนะ อีกตัวหนึ่งที่จริงผมมี ดิเอโก้ด้วย น่าจะขายไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อน transfer out เอ่อ ขายใครไปบ้างปีนี้ เซนเดรอส สุพัฒน์รุ่งรัศมี นักเตะไทยก็ขายบาเยิร์น <laughs> อิสเมลเอโต เอสมิลสัน โรนัลโด เอสสัน โรลันโด ฟรานซิสโก ปาบอน แอนโทนี การ์ดเนอร์ ดาวิด โคบิลิก อันนี้ของเช็คหรือเปล่า เอดูซินวา ตัวนี้ แบ็กซ้าย เปาโล คานาวาโร จิม ทิมเจนเซน ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับ power แต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ากับระบบผมมั้ง น่าจะอย่างนั้น ดิเอโก้ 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 รีบาสนะครับ ไอตัวที่เคยอยู่ยูเว่อะ ที่เคยอยู่เบรเมนด้วยมั้งเมื่อก่อน แรกๆเลย ตัวนี้เทพนะในเกม แต่แพงมาก ถือต้องมีตังค์อย่างน้อยหลัก สิบแปดถึงยี่สิบห้า ล้านนะ ถึงจะซื้อได้จาก ซานตอส ขายไปยังเอ่ย ขายไปแล้วแหละ ดูในหน้านี้ก็ได้ เนี่ย เนี่ย เดียโก้ ผมขายไป ขายไปในราคา แปดสิบห้า ล้านนะ ขายได้แพงด้วย ขายบาเยิร์นมิวนิก <laughs> ดู power เนี่ย อันนี้เดียโก้นี่เล่น คือแก้ขัดไปเล่นปีกก็ได้ ปีกซ้ายปีกขวาได้หมด เล่นกลางตัวรุกก็ดี เล่นกลางตัวรับก็โอเคนะครับ ถือว่าถ้าเกิดแบบวันไหนแบบคึกอะอยากให้มันเล่นกลางรับแล้วเอามอร์เทนสกัมพีเดอร์เซนเล่นกลางรุกอะแจ่มเหมือนกันครับ เล่นได้เหมือนกัน ตัวนี้ขายได้แพงครับ คือพอดีเรามีริคาโดมันตอริโวมาแล้วเนี่ย ตัวนี้กับออกิส ถ้าอ่านไม่ผิดนะออสกิส เอสเตฟาเนียนะครับ ตัวนี้จากโซเซดัดถือว่า power พอๆกันเลยครับ แต่ว่าราคานั้นเราได้สองตัวนี้ <laughs> เหลือๆ มอนตอริโวซื้อมาจากวูฟแฮมตันนะครับ วูฟแฮมตันไปได้มาจากอตาลันตา สิบสอง ล้าน แล้วก็ไปสอยมาต่อ สิบสี่ ล้าน เนี่ย power cross ball สิบเจ็ด ครองบอลสิบเอ้ย cross ball ยี่สิบ ครองบอลสิบเจ็ด finish สิบหก ยิงไกลสิบเจ็ด เทคนิคยี่สิบ creativity สิบเจ็ด ตัดสินใจสิบแปด สิบเก้าเนี่ย fair position สิบสี่ เนี่ย work ครับ ดูครับ rating แปดแปดแปดเก้าเก้า rating รวม แปดจุดสองเจ็ด เรตติ้งในลีก แปดจุดสามหนึ่ง อ่ะ <laughs> ดีมากครับ แอสซิสต์ไปห้า จากการลง สิบสี่ นัด แล้วก็ man of the match สี่ นัด อายุ ยี่สิบหก ปี อีกตัวหนึ่งออกิสสเตฟาเนีย ตัวนี้อายุ ยี่สิบห้า ไปได้มาจาก เรอัลโซเซดัดบีครับ ไปเอามาตั้งแต่นุ้ยๆอ่ะ นุ้ยๆก็ยังเด็กๆอยู่ครับ ราคา หนึ่งจุดสอง ปั้นไว้ แล้วก็เอามาใช้งาน ปั้นไว้ในเนี่ย ทีม B ทีม B นะ แล้วก็ ให้ทีมนั้นทีมนี้ยืมเนี่ย ยืมไปเลบันเต้ยิง สิบสาม แอสซิสต์ ยี่สิบแปด โหดมาก อยู่ทีมเรายังเป็นสำรองอยู่ครับ ลง อยู่ทีมเราแบบได้ลงเล่นสี่ฤดูกาลแล้วแหละ แต่ยังเป็นตัวสำรองอยู่ ยังไม่ขึ้นหลักตัวจริงสักเท่าไหร่ แต่ power ก็โอเคครับเนี่ย ได้ได้กับ พอๆกับเอ่อมอนติลูโวเลย แต่ว่า ผมยังให้มอนติลูโวเป็นที่หนึ่งอยู่ในในการเป็นกองกลางตัวรุกในทีม ไอ้คนหนึ่งกอนซาเลสเฟอร์นันเดส ตัวนี้อายุสิบ ยี่สิบเอ็ด ไปซอยมาจากมาลาก้า ไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ คือยังสู้คนอื่นไม่ได้ในตำแหน่งกลางรุก ฮาบูซี่ ลาบินอต ฮาบูซี่ จาก สวีเดน เป็นกองกลางตัวรุกเหมือนกัน ก็ไม่เด่นครับ ปีนี้ยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> เพิ่งซื้อมา เพิ่งได้มาฟรีจากลิเวอร์เพลทนะ เคยอยู่แบนฟริล ลิเวอร์เพลท พี เอส วี เอลเฟน แล้วก็เฟยนูร์ด อีกตัวหนึ่งซานติอาโก ออสการ์ ซานติอาโก ตัวนี้เป็นตัวของบาร์ซ่า ไปได้มาฟรี ไม่ได้ลงเล่นให้เราเลยนะ ลงเล่นในทีม B ครับ แล้วก็ ปีล่าสุดนี้ก็ถูกยืมให้ถูกยืมไปซาลามังกา ซาลามังกาลง สิบเก้า นัดยิง ห้า เรตติ้ง เจ็ดจุดหนึ่งหก ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะ แต่อยู่ที่ทีมด้วย ทีมอาจจะองค์ประกอบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ชอบครับ ถ้าเป็นไม่ได้ซื้อมาตั้งแต่ดาวรุ่งเลยก็ได้ ของโรม่า อเลซิโอ แชชี่ครับ เล่นปีกขวาได้ กองหน้าได้ กองหน้าของฝั่งขวาได้ สไตรเกอร์ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอได้ เนี่ย ครอสบอลสิบห้า วิ่ง สิบเจ็ด จบสกอร์ ยี่สิบ ดูเลยครับ เทคนิค ยี่สิบ นี่ ความเร็วมี แต่ กระโดดต่ำไปหน่อย <laughs> ราคาตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน มีคารู เอ้ย มีราอูกับคาร์ลเทเวสเป็นไอดอล <laughs> ค่าเหนื่อย เก้าหมื่นห้าพัน ครับ อย่างว่าแมดริดค่าเหนื่อยแพง เอามาจากโรม่าตั้งแต่ยังเด็กนะครับ ราคาตอนนั้น เก้าแสน ก็ปั้นมาเรื่อยๆ ยังไม่ใช่ตัวหลักของทีมเท่าไหร่นะ ปีนี้ ก็ ก็ถือเป็นตัวหลักได้แหละ เพราะว่าลงเล่นเกินครึ่งหนึ่งในในลีก ลีก สิบหก นัดก็ลงเล่นไป สิบเอ็ด แล้ว ผลงานก็โอเคครับ พอได้ ตัวนึง ไอตัว ตัวนี้นี่แนะนำให้ซื้อครับ แต่ถ้า ถ้าไม่ติด work permit หรือว่าตัวต่างชาติเกินอะไรเนี่ย เล่นในฝรั่งเศสได้ อีแวนโด ลันคัตโตครับ ตัวนี้เทพครับ เทพจริงๆ บางเซฟนี่ยิงอุตลุดเลยครับ แต่เซฟนี้ยังไม่ได้ฉายแววเท่าไหร่ เพราะว่ายังมีตัวโหดๆยังอยู่ในทีมอีกเยอะ ก็ได้ลงเล่นบ้างแต่ไม่เยอะ เนี่ยเรตติ้ง เจ็ดจุดแปด เจ็ด กว่าครับ เจ็ดกับแปด ตลอดครับ ถือว่าใช้ได้ครับ รอวันแจ้งเกิดนะ แต่อายุยี่สิบห้าแล้วด้วย ค่าเหนื่อยแสน <laughs> ค่าเหนื่อยหลักแสนครับ ไม่ต้องห่วงครับ Real Madrid อาเต็มเบนอัฟฟาครับ ตัวนี้ อ่า อาเต็มเบนอัฟฟา คงรู้จักนะครับ อดีตนักเตะของลียงแล้วก็ไปนิวคาสเซิลมั้งนะ หรือใช่ นี่เราไปเอามาจากลียง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน มาดองไว้ใน ในทีมเบครับ ทีม Real Madrid เบ ให้เล่นไป แล้วก็โดนลาสปามาสยืมไปบ้าง มีเซบีย่ายืมไป แล้วก็กลับมาเล่น Real Madrid เบ แล้วก็ได้มีโอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่บ้างนะ แต่เนี่ยโหดใช้ได้อะปีนี้ แต่เรตติ้ง เรตติ้งก็โอเค เจ็ดจุดสี่ ลงตัวจริง สาม นัด สำรอง เจ็ด เป็น สิบ นัด ยิงไป เจ็ด แอสซิสต์ สาม work ครับ ยังเป็นตัวสำรองอยู่นะแต่ว่า <laughs> อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็น่าจะซื้อไว้ครับ แต่ราคาคงไม่ถูกเท่าไหร่ ดาโกเบโต้ครับ ตัวนี้ คือลงเล่นกับเราไม่โหดเท่าไหร่นะ แต่ว่าเวลาเห็นเล่นกับทีมอื่นในเซิร์ฟอื่นๆที่ผมเล่นอะแบบเซฟอื่นอะที่ผมเล่นในทีมอื่นโดนมันยิงประจำเลย <laughs> มันก็เล่นดีด้วยนะ แต่อยู่กับผมไม่ไม่ work อะแต่ดู power ดูพลัง สุดยอดจริงอะตัวนี้อยู่ทีมแอตเลติโกพาราเนนเซ่นะ แล้วก็เนี่ยเซเซเดตขายผมมาถูกๆหนึ่งจุดห้าล้าน ไม่รู้ทำไมหรือว่าเซเซเดตอ๋อเซเซเดตน่าจะโดนแบงค์ยึดอะต้องรีบปล่อยผมเลยซื้อมาได้ หนึ่งจุดห้า ล้าน เอาเปรียบชิบหาย <laughs> โชเซ่ อันโตริโน เรเยส ตัวนี้ก็อดีตนักเตะอาร์เซนอลอีกหนึ่ง แล้วก็ทีมเด็กปั้นเวเซบีย่านะครับ ตัวนี้ฉกมา ถึงเห็นว่าซื้อมา สิบหกจุดห้า ล้านก็จริง แต่ว่าฉกมา เพราะถ้าซื้อตรงๆมันคงไม่ขาย หรือว่าต้องซื้อสัญญาซึ่งระดับหลายหลายสิบล้านอ่ะ คือประมาณ ห้าหกสิบ ล้านหรือร้อยล้านอ่ะ คือฉกมามันจะมีเขียนว่า contact เนี่ยเนี่ยเขียนอย่างงี้ contact is not protect แล้วก็ปึ้ง make an offer ปึ๊บ มันก็จะ มันคือสัญญาไม่ได้รับป้องกันประมาณนี้นะผมไม่เข้าใจ ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เราจะซื้อนักเตะแบบซื้อสัญญาของนักเตะมาได้ ตามสัญญาที่เหลือมันเหลือเท่าไหร่ก็เนี่ยราคาสิบ สิบหกล้านที่ผมต้องจ่าย จ่ายให้เลเยส เพื่อซื้อเข้ามาแต่คุ้มครับปีแรกเอามาสามสิบสองประตู จากสามสิบจากสี่สิบสองนัดนะสิบหกแอสซิสต์อ่ะ ปีต่อมาก็ยี่สิบประตูแต่เขาค่อยลดโดนลดบทบาทลงเรื่อยๆ ไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมอีกต่อไป อีกคนนึงก็กอก้าราเรียนะครับกอก้าราเรียนี่อยู่ทีมเดียวกับเอสเตฟาเนียนะอยู่ เอ่อโซเซดัดนะถ้าใช่โซเซดัด ไป สอยมาฟรี power ใช้ได้ครับ ลงเล่นให้เราไปปีแรกนะปีนี้ ลงเล่นไปสิบเจ็ดนัดอะรวมสำรองรวมที่ลงเป็นตัวสำรองนะ ยิงเจ็ดประตูหกแอสซิสต์ แต่เรตติ้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรตติ้ง หกจุดแปด เองแต่สถิติก็โอเคครับยิงได้ตั้งเจ็ดประตูนะ ลงสนามตัวจริงแค่นั้นเองยิงได้ตั้งเจ็ดแอสซิสต์ตั้งหก ปีที่แล้วโดนยืมไป บิลบอลครับยิงไปยี่สิบเก้า <laughs> บิลบอลยืมไปสองเกมเพราะมันได้ที่บิลบอลสามารถยืมได้ว่าบิลบอลเป็นทีมในแคว้นบาสซึ่ง โซเซเดตก็มีแคว้นบาส เออไม่ใช่แคว้นบาสไม่เออใช่ใช่เพราะนักเตะกอก้าเนี่ยกอก้าลาเรียเนี่ยเป็นนักเตะชาวบาสเนี่ยนะ Other Nationalities เนี่ย บาส เชียบาส อีกคนนึงไม่ต้องพูดถึงครับราอูลกอนซาเลสอายุสามสิบสี่ปีแล้วแต่ power ยังไม่ลดเลย ตัวหลักมาโดยตลอดของทีมครับไม่ต้องห่วงคนนี้ ยิงไปสามร้อยเจ็ดสิบหกประตูเก้าสิบสี่แอสซิสต์ครับ ปีที่ยิงมากสุดนะยิงสามสิบสามประตูนะ ปีแรกที่ผมมาคุมเลย <laughs> ยิงสามสิบสามประตูสิบสองแอสซิสต์ จากการลงเล่นสามสิบเจ็ดนัดสำรองสองนัดแล้วก็ได้ Man of the Match เก้าเรตติ้ง เจ็ดจุดแปด ปีนี้ก็ยังเรตติ้งดีอยู่ครับ เจ็ดจุดสี่ กากาเลย ที่โหดคือ <laughs> เล่นสิบเอ็ดนัดยิงเก้า ฟอร์มยังไม่ตกครับฟอร์มยังโอเคเรื่อยๆครับมีบางปีที่ยิงน้อยยิงสิบห้าประตูยิงหลักสิบประตู แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเพราะเรามีตัวอื่นยิงอยู่ด้วย ราอูเหมือนกับแบบ สัญลักษณ์ของทีม ก็เก็บไว้ ยิงเก็บไว้ใช้ถ้าฟอร์มฝืดก็เปลี่ยนออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังยิงได้เรื่อยๆนะ ต่อมาก็โซเรโนครับโจนาธานโซเรโน ตัวนี้ไปได้มาจากเอสปันยอน สองจุดห้า ล้าน ก็เป็นตัวสำรองของทีมซะส่วนใหญ่ครับปีนี้ได้ลงแค่สามนัดยิงไปหนึ่งแอสซิสต์สอง มาที่อีกตัวหนึ่งคือ คาร์ลอส เตเบส ตัวนี้อยู่ออกมาจากโบคาจูเนียร์ ยี่สิบห้า ล้าน เอาตามจริงก็คุ้มแล้วนะ ที่ยิงให้เราเนี่ย แต่แกไม่ค่อยคมอ่ะ ผมว่าไม่ค่อยคม ปีนี้ แต่ปีนี้ยิงเยอะครับ ยิงแบบ ยิงกระจายเหมือนกันครับ สิบหก นัด ตัวสำ ตัวจริง สิบหก นัด ยิง สิบห้า ประตู สี่ แอสซิสต์ สาม แมนออฟเดอะแมตช์ พาสบอล หนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เรตติ้ง เจ็ดจุดแปด คือปีนี้ยิงเยอะอยู่ครับ แต่โดยรวมแล้วโอกาสแกเยอะ แต่ไม่ ไม่ค่อยคม เท่าที่ผมดูนะ แต่ประตูจำนวนประตูเนี่ยเยอะจริงครับ ยอมรับเลย คือยิงให้โบค่าไป สิบสาม สิบสี่ ลูก นอกนั้นยิงให้เราหมดเลยครับ <laughs> ถือว่าเป็นกองหน้าตัวหลักหัวใจของทีมครับ อีกคนนึงก็ เคซุส มาเรีย คาบาเลโล คาเบโล ตัวนี้เพิ่งดันขึ้นมานะ คือไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่เอาไว้สำรองเผื่อแบบปั้นขึ้นมา อันนี้ก็ไม่ได้อะไรมาก เชอร์โนแซมบ้า ตัวนี้ครับ สายมาจาก เอ่อ มิวอนะ ใช่ไหม อ่า ใช่ มิวอ หนึ่งจุดสี่ ล้าน สมัยยังเป็นเด็กอยู่เลยตัวนี้ เพิ่งยังไม่ได้ลงเล่นอะไรให้เราเลยครับ ยังลงเล่นไม่มากด้วย เอ่อ โดนยืมไปนาสติก ทีมใน เอ่อ เซกุนด้า หรืออะไร ลีกสองสเปน ปีนี้ลงไป ห้า นัด ตัวจริง สำรอง สิบสอง นัด ยิง สิบสอง แอสซิสต์ หนึ่ง แมนออฟเดอะแมตช์ สาม ใช้ได้อยู่ครับ โอเคครับ นี่เป็นทีมตัวจริงชุดใหญ่ของเรา ตัวสำรอง